ในหนังสือวันนี้เธอขอบคุณตัวเองแล้วหรือยังนะครับ ก็ยังเป็นหนังสือที่หยิบมาอ่านได้ทุกวันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็อ่านในบทที่ว่าด้วยสายลมแห่งโชคชะตานะครับ เราเชื่อไหมครับว่าโชคชะตาเนี่ยมันมีอยู่จริงนะครับ บางคนก็ คิดว่าโชคชะตานะครับคือสิ่งที่เราเนี่ยลิขิตได้ด้วยตัวเองนะครับ บางคนก็คิดว่าโชคชะตาเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้นะครับ แต่ผมคิดว่าบางทีมันอาจจะเป็นจริงทั้งสองอย่างนะครับ สิ่งที่มีค่า มากที่สุดของคนเรานะครับ มันไม่ใช่สมองที่เต็มไปด้วยความรู้นะครับ แต่มันคือหัวใจที่เต็มไปด้วยความรัก หูที่พร้อมที่จะรับฟัง และมือที่พร้อมจะช่วยเหลือผู้อื่น หลายครั้งนะครับที่เราใช้สมองคิด คำนวณสิ่งต่างๆมากมาย จนลืมที่จะรับฟังหัวใจของตัวเราเองนะครับ บางครั้งการเรียนรู้ที่จะปล่อยให้หัวใจเรานำทางเนี่ย มันอาจจะนำพาไปเจอสิ่งดีๆอย่างไม่คาดคิดก็ว่าได้ ชีวิตคือช่วงเวลาที่สั้นๆนะครับ คุณค่าที่แท้จริงของคนเราเนี่ยไม่ได้วัดกันที่ความร่ำรวยหรือความประสบความสำเร็จ สิ่งสำคัญคือจิตใจที่ดีงาม เป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่า เพราะมันคือสิ่งเดียวที่ทำให้โลกใบนี้เป็นสถานที่ที่น่าอยู่มากขึ้น ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ